เอ้ย อะไรวะ เบอร์แปลกๆอืม ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับอ๋อใช่ครับ อ้าว อ้าวต้น โอ้โห เฮ้ยว่าไง จำไม่โอ้โหจำเสียงไม่ได้เลยเนี่ยไม่ได้โทรไม่ได้คุยตั้งนานแล้วเนี่ย เออ เออไงบ้าง อ๋อเออสบายดีสบายดี อ๋อ <laughs> ไอ้นี่ดูหนังอยู่ เอ้ยคุยได้คุยได้ดูหนังอยู่หนังเก่าแล้ว
ปล่อยลูกเข้าไปได้อะ
ดูไอ้นี่
ก็มันยิงแรงขนาด
แฟนฉัน
ใครจะไปรับ
<laughs> เออแฟนฉัน อะไรหนังเด็กอะหนังเด็ก
เข้ามาได้ไงวะ
เนี่ยเออเก่าแล้ว
ลูกเข้าตั้งนานแล้ว
เออ
อย่าเพิ่งออกมาเตะ
โอ้ยกูดูรอบที่100กว่าแล้วมั้ง ไม่รู้อ่ะ
ได้ไง
แต่ดูบ่อยมากอ่ะเออแม่งชอบเว้ยมันเป็น
แล้วมึงไหล
มันแบบมันคือหนังเรื่องแรกอ่ะหนังไทยเรื่องแรกๆเลยมั้งที่ ได้ไปดูในโรงอ่ะเออพี่พาไปดูเว้ย เออ โหตอนนั้นดูแม่งโคตรอินอ่ะแบบประทับใจอ่ะ เห็นแบบโหเพลงแม่งก็ดังอะไรเงี้ยเออฉากแบบ ร้องเพลงอะไรเงี้ยแม่งส่วนฉากซึ้งแม่งโคตรซึ้งอ่ะเออแบบ
ไอ้หาว
มันอธิบายไม่ถูกอ่ะแม่งแบบแม่งครบเครื่องอ่ะแม่งตอนนั้นแม่งเด็กๆด้วยอายุแบบรุ่นรุ่นเดียวกันแม่งแบบ เชี่ยเจ๋งมากอะแบบ เราก็อยากโตให้มันเป็นแบบนี้บ้างอะไรเงี้ยเออ
ได้นะมึง
เออแล้วเป็นไงบ้างวะ
เปล่า เออ
เออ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  เรื่อยๆเรื่อยๆอย่าไปซีเรียสชีวิต ไม่ค่อยเรียนก็ได้ เออ เออเออโอเค เอ้ยกินแล้วกินแล้ว
ไอ้เหาสมัยได้นะมึง
เออเออเอ้ยแล้วได้กลับไปเป็นไงบ้างวะ โอ้โห เอ้ยอ๋อ <laughs> พี่อย่างโหด <laughs> อ๋ออ๋อเปล่าเปล่าเลยในหนังดูไอ้แจ็คยิงลูกบอลเข้าเออเออ เออเออเฮ้ยเออเออแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวดูหนังต่อแล้ว เออเออเออดีว่ะ โอ้ยปวดหูเลย